ซ้ายปืนกล จัดด์ ทรัมป์รัวกระหน่ำไม่ยั้ง ผ่านเข้ารอบแบบรัวรัว สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์รายการ Champion of Champion 2025 รอบ 16 คน ณ แม็ททอยลี่ อารีนา เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2024 มาร์ค เจ วิลเลียมส์ เอาชนะเซียวกัวตง 10-6 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด มาร์ค เจ วิลเลียมส์ 140 แต้ม เงินรางวัลแชมป์ 150,000 ปอนด์ หรือประมาณ 6,450,000 บาท รองแชมป์ 60,000 ปอนด์ หรือประมาณ 2,580,000 บาท รูปแบบการแข่งขันเป็นแบบไม่จัดอันดับ โดยเป็นการเชิญแชมป์ทุกรายการปีก่อนหน้านี้จำนวน 16 คน จัดแบ่งเป็นกลุ่มให้เข้ามาแข่งขันกัน ผลแข่งประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 รอบแบ่งกลุ่ม ผลกลุ่ม 2 จัดด์ ทรัมป์ชนะไปยูหลู 4-1 เฟรม เหลยเพฟาน ชนะชอนเมอร์ฟี่ 4-1 เฟรม จัดด์ ทรัมป์ชนะเหลยเพฟาน 6-2 เฟรม จัดด์ ทรัมป์ไปยืนรอรอบรองชนะเลิศ รอพบผู้ชนะจากกลุ่ม 3 โดยมีไคเรนวิลสัน แจ็คลิซอสกี้ มาร์คอเลน เจ้าซินถง ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 30,000 ปอนด์ หรือประมาณ 1,229,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 16 คน รับเงินรางวัล 12,500 ปอนด์ หรือประมาณ 537,500 บาท โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ Champion of Champion 2025 รอบแบ่งกลุ่ม ณ แม็ททอยลี่ อารีนา เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ไฮไลท์วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 กลุ่ม 3 เวลา 2 ทุ่ม ไคเรนวิลสัน พบกับแจ็คลิซอสกี้ เวลา 4 ทุ่ม มาร์คอเลน พบกับเจ้าซินถง เวลาตี 2 รอบตัดเชือก โดยผู้ชนะจากกลุ่ม 3 จะไปพบกับจัดด์ ทรัมป์ในรอบรองชนะเลิศ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ